สวัสดีครับ มาชมพระรูปหล่อโบราณ หลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมเอนะครับ พร้อมใบรับรองพระแท้จากอาจารย์รามวัชรประดิษฐ์นะครับ นี่ครับ องค์นี้นะ หากท่านใดสนใจ เช่าบูชานะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ หก หก แปด หก หนึ่ง แปด เก้า นะครับ คุณเอกพลนะครับ นี่ครับใบประเมินราคานะครับ ของอาจารย์รามวัชรประดิษฐ์นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ แชมป์แฟนพันธุ์แท้คนแรกนะครับ อาจารย์รามนะครับ พร้อมใบเซอร์นะครับ ของอาจารย์รามครับ แล้วก็รับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ นี่ครับ วรรณมวลสารนะครับ หากองค์นี้นะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ราคาอยู่ที่หลักสิบล้านขึ้นนะครับ เพราะพระแท้หายากนะครับ แล้วก็อาจารย์รามเป็นผู้รับรองนะครับ ว่าเป็นพระแท้ หากอาจารย์ท่านรับรองพระเกองค์นี้เป็นพระเกให้เป็นพระแท้นะครับ ถ้าเป็นพระเกนะครับ อาจารย์รามจะรับรองให้ไหมครับ จะเสี่ยงเอาอะไรครับ ความน่าเชื่อมั่นเชื่อถือในวงการของอาจารย์รามนะครับ มาออกใบรับรองพระแท้ให้หรือเปล่าครับ ถ้าเราตั้งคำถามนะครับ การออกใบรับรองของบุคคลที่มีความน่าเชื่อมั่นเชื่อถือนะครับ จะต้องออกใบรับรองพระแท้นะครับ เท่านั้นนะครับนี่ครับ การตัดช่อแทงตะไบนะครับ องค์นี้นะครับ จะมีเม็ดนะครับ เม็ดแร่น้ำพีนะครับ ฝังเอาไว้นะครับ ในโลหะนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งบริเวณนี้นะครับ ใช่ไหมครับ แร่เหล็กน้ำพีใช่ไหมครับเป็นเม็ดนะครับ นี่ครับ อีกจุดหนึ่ง เห็นไหมครับบริเวณ ปลายหูใช่ไหมครับ บริเวณตรงนี้นะครับ พิมพ์นิยม A นะครับทุกองค์จะต้องมีครับ เห็นไหมครับ เม็ดแร่น้ำพีใช่ไหมครับ นี่ครับ แล้วก็ รอย การประกบหน้าประกบหลังของบล็อกนะครับปรากฏ ครับ หากท่านใดสนใจนะครับ พร้อมใบรับรองนะครับ นี่ครับองค์นี้นะครับสามารถติดต่อ ครับ สามารถเดินทางมาส่ององค์จริงได้นะครับ ก่อนตัดสินใจได้นะครับ นี่ครับ อาจารย์รามท่านนี้นะครับ พร้อมใบนะครับ ใบประเมินนะครับ สภาพองค์พระนะครับ เพราะปัจจุบันนี้นะครับหาพระเทนะครับหมุนเวียนในตลาดนะครับในวงการพระเครื่อง น้อยมากนะครับ พิมพ์ A เห็นไหมครับ องค์นี้ผมรับประกันพระเทตลอดชีพนะครับ หากองค์นี้สภาพสมบูรณ์นะครับว่ากันที่หลักสิบล้านนะครับ ปัจจุบันพระแท้หา ง่ายหรือหายากนะครับ พระเก๊หายากหรือหาง่ายนะครับณปัจจุบันเพราะมีการนะครับมีความ นิยมนะครับรับ มีการนิยมสะสมมาตั้งแต่ในสมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ จึงทำให้อะไรครับ พระเก๊นะครับหมุนเวียนมากกว่าพระแท้ในปัจจุบันนะครับ สภาพ สึกนะครับแต่พุทธคุณนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก หก แปด หก หนึ่ง แปด เก้า นะครับ นี่ครับพร้อมใบรับรองพระแท้นะครับ จากอาจารย์รามวชิรประดิษฐ์นะครับแชมป์คนแรกนะครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ